สวัสดีครับและนี่จะมาโคชชิ่งในหัวข้อ เราควร จับจ่ายใช้สอยกันอย่างไรในวิกฤตเศรษฐกิจ อ่าคำถามตรงๆเลยนะ อืม หลายคนพยายามจะบอกว่าเฮ้ยประหยัดเงิน save ตังค์แบบเพื่อพยายามจับจ่ายให้น้อยลง เพราะว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะเงี้ยเอ่อบางทีความคิดแบบเนี้ย มันก็ดูโอเคนะ โอเคเหมือนกับว่าเฮ้ยคือเงินมีน้อยลงใช่ไหมรายได้น้อยลงใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าเออต้องต้องบริโภคน้อยลงใช่ไหมอะไรเงี้ยเออแต่ว่าในมุมอีกด้านหนึ่งอ่ะพี่ไฮอยากจะบอกว่ามันทำให้เราท้อถอยไปด้วยทำให้เราเหมือนกับคนไม่สู้ไงนึกออกไหมเหมือนกับเป็นนักวิ่งอ่ะแล้วเรารู้สึกโอ้เราเราไม่ไหวแล้วมันสถานการณ์มันแย่มันมันวิ่งต่อไม่ไหวแล้วคือแบบโอ้ยถอยเถอะอะไรเงี้ย วิ่งช้าลงดีกว่าเถอะอะไรเงี้ยนึกออกไหมอืมนะในแง่ของการ บริบริหารการเงินอย่างเงี้ยมันดูดีดีขึ้นก็คือมามาระมัดระวังการใช้จ่ายดีขึ้นนะเอ่อ ไม่ไม่ใช้จ่ายเมื่อมากเกินไปเหมือนเมื่อก่อนมากขึ้นอะไรเงี้ย ในแง่พฤติกรรมการใช้เงินถือว่าดีวินัยการคลังถือว่าดีนะเออแต่ว่าในแง่กำลังใจไงเราถดถอยเกินไปครับอืมพี่ชัยจะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นลูกค้า เราก็ไม่ต่างจากนักรบในสนามรบนะเราต้องมีกำลังใจฮึกเหิมแล้วก็ต่อสู้ไปในสนามรบถ้าเป็นนักวิ่งก็วิ่งวิ่งในอยู่ในลู่วิ่งนะพอถึงเป้าหมายก็คือหมายถึงว่าเฮ้ยฉันได้เงินมามากพอแล้วที่จะจะคว้าเอาไอ้สิ่งที่ฉันต้องการได้แล้วอาจจะไม่ใช่เหรียญนะไม่ใช่เหรียญเหมือนกับนักวิ่งนะอาจจะเป็นกระเป๋าหลุย หรือว่าเสื้อผ้าหรือจะเป็นเอ่อที่ดินหรือจะเป็นแบบบ้านอะไรเงี้ย land and house อะไรก็ว่าไปอะไรที่เราอยากจะได้รถยนต์หรืออะไรก็ว่าไปในที่เราอยากได้เนี่ยนะอืม โอเคในยุคเศรษฐกิจดีๆเนี่ยมันมันดูภาพมันใช่นะแต่พอเศรษฐกิจแย่ปุ๊บเนี่ย กำลังใจเราลดลงนะเออพี่ชัยจะบอกว่าเรายังจะต้องประคองกำลังใจต่อไปนะครับให้กำลังใจกันและกันแล้วก็มีกำลังใจในการสู้ไปข้างหน้านะแต่ในแง่ของการบริหารการเงินพี่ชัยว่าดีดีขึ้นนะดีแล้วนะครับคือบางคนหลายๆคนเลยพี่ชัยขายของอยู่นะครับก็มาซื้อสินค้าในร้านพี่ชัยแล้วก็เออเขารู้สึกว่าจะซื้อไม่ซื้อดีนะอะไรเงี้ยหรือมันจะเปลืองไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยบางคนบอกว่าเออพอค่ารถไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือแบบ คำแรกเลยที่พูดออกมากับกับกับเรานะเออยังไม่ได้พูดอะไรเลยพูดว่าค่ารถไม่ได้เหรออะไรเงี้ยเที่ยวกันได้สิครับได้เงี้ยเพราะว่าเราอารมณ์มารวยเรารู้เราเข้าใจว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะเออกำไรเราอาจจะยังยังไม่ไม่ไม่มากนะเวลานี้เพราะว่าเราต้องช่วยๆกันไปลูกค้ามาช่วยเราซื้อละอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ช่วยลูกค้าส่วนหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าดูแล้วมันไม่น่าเกลียดเกินนะ <laughs> ก็พอลดได้นะ เออก็ช่วยช่วยหลบลดกันไปคนละนิดคนละหน่อยคนละครึ่งอ่ะนะเอาแบ่งแบ่งเบาเป็นคนละครึ่งอ่ะพ่อค้าลดยอมลดกำไรลงไปหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้ยรายได้ต่อวันกำไรนะไม่ไม่ถึงค่าจ้างแรงงาน แรงงานขั้นต่ำเลยนะไปรับจ้างคนอื่นกรรมกรได้สามร้อยบาทต่อวันนะค้าขายเดี๋ยวนี้กำไรไม่ถึงสามร้อยบาทต่อวันนะ แต่ก็ยังต่อสู้ต่อไปแล้วก็เออยังยังมีลมหายใจยังมีข้าวกิน <laughs> ยังพอมีรายได้เข้ามาก็ยังสู้ต่อไปอะไรเงี้ยนะคนค้าขายก็ยังมีกำลังใจคือสู้นะแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็มีความเข้าใจที่ว่าลูกค้าจะจะต้องประหยัดตังค์อย่างเงี้ยอืมพอลูกค้าบอกว่าขอต่อราคาอะไรเออเราก็ให้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะพอเข้าใจสภาพของลูกค้าและเศรษฐกิจดีนะอืมแต่ลูกค้าทุกคนนะครับพี่ชัยอยากให้กำลังใจว่าสู้ๆนะสู้ๆแล้วก็ การวางแผนทางการเงินดีใช้จ่ายระมัดระวังรอบคอบดีนะแต่อย่าลืมสู้ๆครับ <laughs> อย่าท้อถอยครับสู้ต่อไปครับสวัสดีครับ